ตรงนี้ก็ โบสถ์พระแม่กาลหว่าร์นะครับ อยู่ตรงแถว ต่อระหว่างบางรักสัมพันธวงศ์ครับผม หนึ่งในโบสถ์เก่าแก่ของกรุงเทพเรานะครับ สวยงามมากครับ
มีปีที่ เชิญกลับมา
อืมทำที่ไหน
เสร็จ อ๋อจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะช่างของชาวโปรตุเกสโดยตรงแถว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 
อยุธยาเหรอ
เนี่ยกรุงเทพเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีน้องคนหนึ่งที่เรียนสถาปัตย์จุฬาแล้วก็มีอาจารย์แล้วก็เอารูปแม่พระเนี่ยไปเหมือนเอ็กซเรย์ก่อนครูเพิ่งรู้ว่าข้างในจะเป็นเหล็กขันน็อตไว้หมดเลย
อ่า
ค่ะแล้วก็ไปขูดสีก็บอกว่าสีเนี่ยมีความมาหลายรอบแล้วขูดสีออกแล้วก็ลงสีใหม่อะค่ะ
ครับผม
เพื่อให้เป็นไม้ค่ะเป็นไม้ทั้งหมดเลย
แต่ข้างในมีเหล็กดัด
เหล็กดัก
เหล็กยึดไว้
เย็บไปหมดเลยค่ะ
อืม
เป็นเหมือนกระดูกเราอะค่ะเย็บไปหมดเลยใช่ค่ะใช่
ยึดข้อต่อใช่ไหมคะเหมือนข้อต่อ
คือหนังสือเล่มนั้นไม่ได้หยิบมาจะเป็นแบบเป็นรายละเอียดหมดเลยตั้งแต่ขูดสีลงสีการเอ็กซเรย์ทุกอย่างอะค่ะ
ก็จะเรียงเป็นไม้แยกเหมือนข้อเท้าเหล็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อเหล็กข้อ
เหล็กเป็น
ใช่ใช่
ต่อ
เดือยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้อันรูปนี้ใช่ไหมคะที่เอามาจากอยุธยา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่ว่าพระ
เป็นรูปภาพตายอยู่ด้านใน
อ๋อไม่เห็นใช่ไหมฮะพระตาย
ตาย พระตายเพราะว่าในจดหมายไม่ได้ระบุไว้หรือยังไงคะจะ
อืมครับ
นี้นะคะก็คือ รูปลักษณะการสร้างโบสถ์นีโอโกธิกนี่จะเป็นโบสถ์ที่เขาไม่ได้ตอกน็อตไม่ได้ตอกเข็ม สร้างเหมือนกล่องครอบอะค่ะอันนี้คือความมหัศจรรย์ของคนสร้างในสมัยก่อนนะคะแต่ที่โดดเด่นของโบสถ์หลังนี้คือ มีการสั่งนำกระจกสีมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะโดดเด่นก็คือเรื่องของกระจกสี สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าเนาะการสร้างแบบนีโอโกธิกหน้าต่างจะยาวและสูงเพื่อให้ ลมเข้าเพื่อให้โบสถ์หลังนี้สว่างมากขึ้นอันนั้นคุณพ่อจึงสั่งกระจกสีมาจากประเทศฝรั่งเศสมีการลงสีอย่างดีแล้วก็เอากระจกสีเนี่ยไปอบเพื่อให้สีเนี่ยอยู่ในเนื้อกระจกอะค่ะแล้วกระจกสีนี่ถือว่าเป็นกระจกสีที่สมบูรณ์ที่สุดไม่มีการ ลงสีอะไรใหม่ทั้งสิ้นนะเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองก็ที่นี่ไม่ถูกทำลายมีอย่างเดียวคือไอ้เรื่องที่เราต้องดูแลคือพวกโครงเหล็กยังต้องซ่อมใหม่อะค่ะแล้วตัวกระจกสีเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งแจ่มโดยเฉพาะฝั่งนี้นะจะมีแสงแดดเนาะแสงแดดนี่จะทำให้กระจกสีนี้แจ่มมากขึ้นสวยค่ะแต่ฝั่งนี้ไม่มีแดดจะดูธรรมดานะคะยิ่งออกไปข้างนอกนะ ไม่เห็นสีเลยเลยจะดูแบบนวลหมดเลยข้างนอกนะคะถ้าเรามองข้างนอกเข้ามาไม่เห็นสีอะไรเลยนะคะดังนั้นความงดงามของกระจกสีที่นี่จะเป็นความงดงามที่มีคุณค่ามากที่สุดสมบูรณ์ที่สุดในโบสถ์ในคาทอลิกในกรุงเทพอะค่ะนะแล้วก็ความสง่างามของโครงสร้างของโบสถ์เนี่ยโดยเฉพาะตรงกลางตรงห้องโถงที่เรานั่งถือว่าเป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์นั่งนะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของแม่พระ เอ็มหมายถึงแม่พระนะคะแล้วก็อาจจะมีสัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับพิธีกรรม นะคะมีดวงดาวดวงดาวหมายถึง สิ่งที่นำทางชีวิตด้านบนสุดนี้จะเป็นจุดที่นักขับร้องร้องเพลงเวลาขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยเสียงจะเพราะมาก
นู่นนะครับตรงนู้น
งั้นวัดนี้จะมีชื่อเสียงมากในของการร้องขับร้องเพลงในพิธีกรรม นะข้างบนนะคะจะเป็นเครื่องอิเล็กโทรนนะคะแล้วก็จะเป็นที่ของนักขับร้องนะคะ ตรงนี้ โบสถ์เก่าแก่จะมีไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะมีแค่ 3-4 ที่ก็คือมีธรรมาสน์ตรงนี้คือธรรมาสน์เก่าธรรมาสน์ก็คือที่พระสงฆ์ขึ้นไปแล้วก็ไปเทศน์สมัยก่อนไม่มีไฟไม่มีเครื่องเสียงนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วค่ะไม่ได้ใช้แล้วใช้ตรงนี้แทนแล้ว แล้วสมัยก่อนใช้ตรงนี้แทนซึ่งจะไม่เอาออกจะเก็บไว้ให้กับพวกเราได้เรียนรู้อะค่ะ นะคะแล้วก็ นอกจากกระจกสีมีทั้งหมด16 ช่อง32 บานนะคะ แต่ละกระจกสีจะมีภาพเรื่องราวเกี่ยวกับพระคัมภีร์ นะคะพระธรรมเก่าและพระธรรมใหม่เพื่อให้พวกเราคริสตชนได้เรียนรู้นะคะไม่ใช่กระจกสีธรรมดาภาพแต่ละภาพจะสื่อถึงความเชื่อ นะคะสอนคำสอนให้กับเด็กๆให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะด้านในสุด ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่ใช้ประกอบพิธีกรรมเรียกว่าพระแท่นพระแท่นโบราณจะเป็นลักษณะหลุมศพเป็นกล่องนะคะเป็นหินอ่อนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ ธรรมะที่ใช้มี นี่ถือว่าเป็นของหายากที่